สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ลดาพอดแคสต์นะคะ episode นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงประโยชน์ของ CBDC นะคะ หรือว่า Central Bank Digital Currency สกุลเงินแห่งชาติที่เป็นดิจิทัลที่หลายประเทศกำลังเล็งๆว่าจะมีกันอยู่จะออกกันมาอยู่นะคะ ว่าประโยชน์ เอ๊ะ เปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย จะมีอะไรดีขึ้นบ้างนะคะ ข้อดีของ CBDC อ่ะ มีอะไรบ้างคะ
ครับก็หนึ่งเลยนะครับคือการลดต้นทุน
อืม
และลดการจัดการเงิน เพราะว่าเงินกระดาษเนี่ยตอนผลิตก็มีต้นทุน เรามีเงินร้อยบาท เราก็มีต้นทุนในการผลิตกระดาษร้อยบาทแผ่นนั้นใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ยังไม่พอตอนส่งเงินร้อยบาทต่อๆไป เราก็มีต้นทุนในการจัดการตรงนั้นอีก
อืม
คนแลกเปลี่ยนเงินกันก็มีต้นทุนอีกในการในการต้องมานั่งแบบเออแบบคือไอ้มันคืออะไรใช่ไหมครับคือเงินมันควรจะเป็นเงินเราไม่ควรจะต้องมานั่งจ่ายฟรีอะไรบ้าบอตรงนี้ใช่ไหมครับถูกใช่ไหมครับอ่าอันที่สองคือรัฐบาลได้สิ่งที่เรียกว่าเขาสามารถสอดส่องหรือ
อืม อ่ะ ค่ะ
monitoring เนี่ยเงินได้ตลอดเวลาเลย
อืม
ตั้งแต่ที่เขาผลิตยันมันไปถึงบริษัทถึงบุคคลถึงอะไรก็ตามเขาเห็นทุกอย่างหมดเลยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เห็นขนาดนั้นเพราะว่าองค์กรเองก็เก็บข้อมูลแล้วจะให้ข้อมูลเฉพาะเวลาที่บอกว่าเฮ้ยแบบเวลาถ้าเกิดคุณมี
ค่ะ อืม
transaction เกินเท่านี้คุณต้องแจ้งนะถ้าเกิดมีเอ่อเรียกว่าเงินจำนวนมากๆเข้าและออกต้องแจ้งนะแต่ถ้าเป็นแบบนี้เขาไม่ต้องมานั่งถามอะไรมากเขาเห็นทุกอย่างได้หมดเลยครับแต่ว่าในทางกลับกันคำว่าเงินสดก็หายไปหมดเลยคำว่า
อืม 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 ค่ะ อืม
cash ที่เราได้ยินกันมาเนี่ยจะไม่มีละเพราะความเป็นส่วนตัวในการที่เราบอกเอ้ยเนี่ยหยิบเงินสดร้อยบาทแล้วยื่นให้อีกคนนึงเนี่ย
ค่ะ เออ
มันจะหมดไปเพราะตอนเนี้ยมันมีคนเห็นเราละ
เห็นหมดเส้นทางการเงินเงินนี้ไปสู่ใครกี่บาทเข้าออกยังไงซึ่งมันก็เป็นดาบสองคมอยู่แล้ว
ในการที่เรา ใช่ ใช่
การที่รัฐบาลสามารถเข้าถึงข้อมูลตรงนี้มันเหมือนกับเขามี
ใช่ ใช่ ใช่
Data มหาศาลถ้าเขาหวังดีเขาก็อาจจะเอาไปทำนโยบายประเทศต่างๆได้ดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเขาเอ่อมันก็ก็จริงๆถ้าคนโปร่งใสอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ขึ้นอยู่ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลด้วยครับแล้วแต่ประเทศเพราะบางประเทศก็อาจจะสนับสนุนเพราะเขาเชื่อถือในรัฐบาลของเขาให้เข้าถึงข้อมูลของเราใช่ไหมแต่บางประเทศก็จะแบบเฮ้ยคุณจะเอาไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่เนี่ยก็จะมาที่ข้อสามก็คือว่าข้อมูลพวกนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าถ้าสมมติรัฐบาลดีและรู้จริงๆว่าข้อมูลประชาชนเนี่ยการเงินเป็นยังไง
<laughs> เออ อ่า ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม
หมายความว่ายังไงครับเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างเงี้ยอย่างเกิดโควิดขึ้นมา ถามว่าเขาเยียวยาได้ถูกคนไหม เขาเพราะเขาเห็นทุกอย่างเลยไงว่าใครมีเงินเท่าไหร่ใครมีรายได้จริงใครไม่มีรายได้จริงเขาไม่ต้องมานั่งให้กรอกฟอร์ม
อืม ค่ะ อ่า ไม่ต้องมีปัญหาว่าฉันเป็นเกษตรกรไม่ได้รับเงินห้าพันบาท
ใช่ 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 คือมันกลายเป็นว่านโยบายต่างๆเนี่ยเขาเขาถ้าเกิดเขารู้รู้เขารู้เราอะ
ค่ะ
ถ้าเขารู้เลยว่าประชาชนของเขาอะมีรายได้ยังไงมีการใช้เงินยังไงมีเงินเก็บเท่าไหร่
อืม อืม
เขาสามารถวางได้เลยว่าใครจำเป็นต้องการเงินตรงนั้นไม่ต้องมานั่งถามใช่ไหมครับแล้วการส่งเงินหาคนพวกนี้เป็นประโยชน์ด้วยเพราะว่ามันไม่มีคอสเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกอาจจะกลับไปที่ข้อแรกก็คือว่ามันจะมีต้นทุนในการส่งแต่ถ้าเกิดต้นทุนในการส่งหายไปโดยการที่เขาสามารถโอนได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
CBDC เนี่ย
เข้าบัญชีโดยตรง
ให้เขาเข้าบัญ คล้ายๆกับการเข้าบัญชีเลยคือเข้ากระเป๋าให้คนโดยตรงไปใช้ต่อเลยได้เนี่ย
ค่ะ อืม
โหมันมันเป็นอะไรที่ลดต้นทุนไปมากแล้วเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปให้เขาเพิ่มดีกว่าใช่ไหมครับคืออันนี้นี่คือข้อดี
อา อืมค่ะ
ก็มาที่ข้อสี่นะครับก็
อา
คือ velocity of money
ค่ะ
อันนี้ก็พูดตรงๆก็คือความเร็วของเงินใช่ไหมครับสมมุติผมมีเงินอยู่ร้อยบาทแล้วผมเอาไปอ่ะเรียกว่า
อืม
A มีเงินร้อยบาท
อืม
จ่ายให้ B B จ่ายต่อให้
อืม
C อันนี้ไปได้สองไปสองคนใช่ไหมครับรวมทั้งหมดมูลค่าสองร้อยบาทนะครับเขาว่ากันว่าถ้าเกิดเนี่ยเงินเนี่ย
ค่ะ อา อา
ไปเร็วเท่าไหร่
อืม
จี ดี พี ของประเทศจะโตขึ้นเท่านั้น
อา
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนเงินเนี่ยเป็น digital currency
ค่ะ
แล้วเงินมันหมุนเร็วขึ้น
อืม
หมายความว่าจาก A ไป B ไป C อ่ะไปไปสามต่อละกับถ้าเกิดเป็นเงินกระดาษอาจจะไปได้แค่สองต่อเพราะว่าความไร้ประสิทธิภาพของของเงินกระดาษใช่ไหมใช่เสียเวลาใช่
อืม ค่ะ อืม เสียเวลาเวลาเท่ากัน อ่า
ใช่
พอเป็น Digital Currency สามารถปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนมือได้เร็วกว่า
ครับ ใช่ใช่พอมันเปลี่ยนมือได้เร็วกว่าเนี่ยเราก็พูดถึงว่า จี ดี พี ของประเทศก็มีสิทธิ์โตขึ้นตามใช่ไหมครับ
อื มค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีอีกอันหนึ่งครับก็มามาที่ข้อที่ห้านะครับก็คือเรื่องเชิงนโยบาย
ค่ะ อืม ค่ะ
พวกเรื่องดอกเบี้ยเนี่ย เชิงนโยบายของรัฐบาลเนี่ยสามารถส่งต่ออาจจะมาโดยตรงให้ประชาชนหรือว่าส่งต่อแต่ว่าเร็วขึ้นได้แต่ที่น่าสนใจเนี่ยไม่ใช่ว่าดอกเบี้ยที่เราเอ้ยเอาเงินไปวางแล้วดอกเบี้ยจะขึ้นอัตโนมัติอะไรอย่างนั้นแต่ว่ากลายเป็นว่าถ้าสมมติ
อืม
รัฐบาลมีนโยบายที่จะทำดอกเบี้ยติดลบ
ค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าเมื่อก่อนทำไม่ได้ตอนนี้ทำได้ละเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยหรือว่าจริงๆ
อืม อืม
ไม่ใช่เมื่อก่อนแล้วครับตอนนี้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าจะทำดอกเบี้ยติดลบเนี่ยคนก็เอาเงินออกจากธนาคารได้จะหนีใช่ไหมครับแล้วก็เอาเงินมาเก็บที่บ้านแต่ในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นละเพราะว่าการที่เราเก็บเงินเนี่ยเงินสดของเรากลายเป็นดิจิตอลไปเรียบร้อยแล้ว
เออ เออ <laughs> เออ อืม
แล้วรัฐบาลเห็นหมด
อืม
ธนาคารกลางสามารถควบคุมตรงนี้ได้หมดเขาสามารถหักเงินเราจาก
ค่ะ
e-wallet ของเราได้เลย
โอ้
เงินเราจะลดเรื่อยๆเป็นเรียลไทม์ก็เป็นไปได้
โอ้
อันนี้แค่หมายถึงว่าตามทฤษฎีนะทำได้ไม่รู้เขาจะทำไหมแต่ว่าหมายความว่าเราจะไม่มีทางหนีละ
ทฤษฎี ค่ะ อ๋อ
อืมหรือว่าเขาอาจจะตั้งเป็น
ไม่
ตั้งเป็นว่าเงินเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ใช้จ่ายภายในเท่านี้ปั๊บหลังจากนั้นเวลาคุณโอนคุณอาจจะโดนค่าค่าธุรกรรมนะตอนนี้ถ้าเกิดคุณใช้จ่ายภายในช่วงนี้คุณจะโอนฟรีอย่างเงี้ยมันจะเป็นการกระตุ้นเชิงนโยบายที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยทำได้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แต่หลังจากไอ้ CBDC เข้ามาแล้วเนี่ยเราเข้ามาถึงมือประชาชนเนี่ยอาจจะทำได้ก็ได้เนี่ยน่าสนใจ
อันนี้ก็ประชาชนก็ถือดีสำหรับรัฐบาลแต่ว่าประชาชนอย่างเราก็อาจจะถูกควบคุมได้ง่ายขึ้นอ่าว่าเราจะต้องใช้จ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะวิธีการสมมติอย่างเงี้ยเราไปติดลบถ้าเราไม่อยากให้เงินโดนหักคือเราก็เหมือนเราต้องไปจ่ายตังค์
อืม อืม ใช่ครับ
ไปให้ชุมชนเงินกำลังจะหมุนไปให้ชุมชน
ใช่ครับใช่ ใช่
อ่า
ก็โดนโดนบังคับหนักกว่าเดิมอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีว่าเอ้ยเรามีทางเลือกอื่นไหมอันนี้ก็เดี๋ยว
อ่า ค่ะ อืม
ไว้ไว้มาว่ากันครับส่วนข้อสุดท้ายข้อหกแล้วครับอันนี้ก็คิดคิดออกแค่นี้แล้วกัน
อืม ค่ะ
<laughs> ก็ข้อข้อหกอันนี้คือว่ามันไม่ต้องหยุดแค่ที่ความว่าสกุลเงินเพราะว่ารัฐบาลมีพวกพันธบัตรรัฐมีอะไรอย่างนี้ด้วยที่จะมียิวมีอะไรก็คือหมายความว่าต่อไปเขาสามารถทำโปรแกรมขึ้นมาได้
<laughs> อืม อืม
แล้วคุณสามารถถือพวกนี้ได้เคียง
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าคู่กับเงินเงินรัฐเลยก็ได้
อืมอืม
ดังนั้นในอนาคตเนี่ยคือเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้กับสินทรัพย์ได้หลายๆอย่างแล้วกัน
อ๋อ
รัฐเขาอยากจะยัดอะไรมาให้เราเราก็สามารถรับมันได้ถ้าเกิดว่ามันมันรองรับในระบบอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นข้อดีกับทั้งรัฐบาลและประชาชน
ค่ะ ค่ะ อืม CBDC มานะคะตัดปัญหาเรื่องของความไร้ประสิทธิภาพของเงินกระดาษนะคะแล้วก็หลายๆธุรกิจอาจจะต้องถูกปรับเปลี่ยนนะคะมีเรื่องหลายอย่างที่เราจะต้องติดตามกันต่อไป episode หน้าค่ะเราจะมาพูดถึงแนวโน้มของโลกกันบ้างเห็นภาพรวมแล้วแหละว่า CBDC จะส่งผลกระทบยังไงนะคะเราไปดูกันว่าปัจจุบันนี้เนี่ยแนวโน้มความเป็นไปได้ประเทศไหนเริ่มทำแล้วบ้างและจีนและอเมริกาจะเป็นยังไงประชาชนอย่างเราจะปรับตัวยังไงติดตามได้ใน episode หน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Dance the Future.